คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์ปูแล้วก็ท่านรองของเราอีกแล้วนะคะ จริงๆเรียกท่านรองแม็กตลอดนะ เพราะว่าชื่อเล่นชื่อแม็กนะคะ เราก็จะติดเรียกท่านรองแม็กเนาะเพราะจริงๆถ้าพูดพันตำรวจโทสามารถที่วันนี้นี่คือยาวมากแล้วต้องบอกโอ้ตำแหน่งนี้กี่บรรทัด
ยาวยาวไปครับ เออเคยพิมพ์ก็สองบรรทัด
โอเค ยังไม่จบในเรื่องของ การค้ามนุษย์นะคะ
ครับ
เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อต้นคลิปเองคือในเรื่องของการค้ามนุษย์มันจะมีเรื่องการแสวงประโยชน์ทางเพศการขูดรีดแรงงาน
ครับ เนื้องาน
การบังคับให้กระทำอาชญากรรม แล้วก็การแสวงประโยชน์จากการขอทานนะคะ
การขอทาน
วันนี้เป็น หัวข้ออีกหนึ่งหัวข้อนะคะ สุดท้ายและของการค้ามนุษย์นะคะ ก็คือเรื่องการเอาไปซึ่งอวัยวะอย่างผิดกฎหมาย
ครับ
ถ้าลองอธิบายให้เราฟังคร่าวๆเบื้องต้นก่อนได้ไหมคะว่าไอ้การเอาไปซึ่งอวัยวะอย่างผิดกฎหมายอะค่ะมันคืออะไรคะ
คือ แน่นอนครับถ้าผิดกฎหมายคือไม่มีความยินยอมถูกไหมครับอ่า
เอาเราตีความกันทีละ คำเลย
อ่ะ
การเอาไปซึ่งอวัยวะใช่ไหมก็คือมาเอา
ครับ
ส่วนมากก็
ส่วนใหญ่เป็นอวัยวะภายในครับ
ใช่ไหมจะบอกว่าเอามือไปเอามือไปเอาแขนไปเนี่ยเอาขาไปอ่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ
เป็นอวัยวะใช้อะไรไม่ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
การเอาไปซึ่งอวัยวะเนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าที่เราแบบได้ยินกันอย่างชัดๆคือ
ลักพาตัว
เอาไปทำอะไรคะ
ก็ ไตข้างหนึ่งตับข้างหนึ่งครับลูกตาข้างหนึ่ง ครับ
ซึ่งมันมีมูลค่า
ครับผม
ใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกฎหมายเราไม่สามารถซื้อขายกันได้นะคะ
ครับผม ถูกครับได้อวัยวะไม่สามารถซื้อขายกันได้ครับ
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไอตัวพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์อะค่ะทำไมคะถึงยังต้องมาคุ้มครองในเรื่องของการเอาไปซึ่งอวัยวะอย่างผิดกฎหมายในเมื่อกฎหมายทั่วๆไปของเราอะค่ะมันก็มีบัญญัติเอาไว้อยู่แล้วว่าเขาห้ามซื้อขายกัน
คือบางทีอะครับเป็นเหมือนดูแลเลี้ยงดูเพื่อการที่จะขายอวัยวะ มันก็ผิดกับหลักศีลธรรมครับใช่ไหมครับเพราะถึงยินยอมแต่ว่ามันซื้อขายอวัยวะครับมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
มันมีลักษณะของการเลี้ยงดูเพื่อให้เติบโตเจริญวัยเพื่อ ถึงช่วงอายุหนึ่งแล้วเอาอวัยวะ ที่ เราพูดว่าอะไรนะ ในตลาดเขาต้องการ
ครับ
นะคะในลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นลูกหรือว่าเป็นผู้อื่น
ส่วนมากเป็น เลี้ยงดูผู้อื่นครับแต่ว่าเลี้ยงตั้งแต่เด็กครับเด็ก
เลี้ยง
จะจำไม่ได้ว่าเป็นพ่อแม่โดยแท้จริงหรือเปล่า
ดูโดยผู้อื่นนั้นหมายความว่าการรับเลี้ยงมาโดยชอบด้วยกฎหมายไหมคะ
อ่า มันมีทั้ง คือชอบด้วยกฎหมายนะครับ คือ
การรับมาเป็นบุตรบุญ
ให้กำเนิดมารับเป็นบุตร
รับเป็นบุตรบุญธรรมกับการคลอดออกมาเองเป็นลูกเราโดยสายเลือดนี่แหละถูกไหมคะมันก็ต้องแบ่งเป็นสอง
เนี่ยครับ ครับ
part คือเป็นลูกของเราเองกับ
ครับ
การรับมาเป็นบุตรโดยธรรมโดยชอบด้วยกฎหมายถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงดูเขา
ครับ
อืม
แต่การคลอดมันจะมีผิดกฎหมายก็เคสที่กรณีที่อุ้มบุญครับ
อืม
คือก็อยากให้มีไว้เพื่อใช้อวัยวะบางส่วนที่มันจะต้องเป็นใช้โครโมโซมตัวเดียวกันหรือ สเต็มเซลล์เดียวกันเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ต้องเกิดการอุ้มบุญ ซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วครับอุ้มบุญที่ไทยยังไม่สามารถเป็นอะไรที่ถูกกฎหมายครับ
ค่ะก็คือจะมีในลักษณะของการ จ้างให้อุ้มบุญด้วยเพื่อที่จะต้องการเอา
ใช่
อวัยวะบางส่วนที่มันเป็นเนื้อตัวร่างกายเป็น DNA ของเราเนี่ยแหละค่ะเอาไว้ซ่อมแซมตัวเอง
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะอย่างนี้ถือว่าผิดกฎหมายถึงแม้ว่าเป็นลูกของเราเองเนี่ยนะคะ
ครับ ผิดครับ
ผิดนะ
ผิดครับเพราะผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับอุ้มบุญครับแล้วก็พอผลของการผิดเสร็จเนี่ยครับแล้วไปเอาอวัยวะเขามาอีกก็ผิดครับเพราะว่าเอาอวัยวะเขาไปโดยไม่ชอบ
อืม
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.